คุณผู้ชมครับ การนำแม่ปูไข่นอกกระดองมายีไข่ เพื่อเพาะฟักลูกปูให้คืนกลับสู่ธรรมชาติ คืออีกหนึ่งภารกิจหลักที่ชุมชนกลุ่มประมงพื้นบ้านปอซับอนันต์ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาร่วมกันทำเพื่อขยายพันธุ์ปู หลังปริมาณปูในทะเลลดน้อยลงอย่างมาก บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้จับมือกับชุมชน สร้างศูนย์เรียนรู้ เพาะฟักลูกปูบ้านหัวเขาขึ้น โดยสร้างโรงเรือน เพาะฟักลูกปูให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งแรก และแห่งเดียวในภูมิภาคเอเชีย มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านการศึกษาที่เปิดโอกาสให้น้องๆ นักเรียนในท้องถิ่นได้เข้ามาศึกษาดูงาน รวมถึงยังมีการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น มุ่งหวังปลูกฝังการอนุรักษ์ตั้งแต่วัยเยาว์และด้านพัฒนาอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้ชาวประมงในพื้นที่ได้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว อันจะนำไปสู่การเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปครับ
ปตท.สผ.นะครับ ได้มีโครงการสนับสนุนศูนย์เพาะเลี้ยง ลูกปูนะครับ ซึ่งอยากให้ชาวบ้านนี่ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ เพิ่มพันธุ์ปูในทะเลสาบสงขลาก็เป็นการให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดี เป็นศูนย์การเรียนรู้ทำวิจัยนะครับ ก็เป็นการแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ซึ่งทุกคนจะได้มาเที่ยวชมว่าการเพาะพันธุ์ปูทำยังไง และเป็นมาตรฐานยังไงนะครับ
พี่น้องชาวตำบลหัวเขาของเราเนี่ยที่เป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านเขามาจัดการเรื่องปูให้ลุงนันขายปูจัดกันเป็นกลุ่มแล้วลุงนันก็เอาปูนั้นฟักไข่ แล้วหลังจากนั้นก็มาเจอปตท.สผ.เขาก็มาร่วมทำกิจกรรมกับลุงนันว่าเราจะจัดให้มันดีกว่านี้เพื่อให้เยาวชนเด็กรุ่นหลังว่าปูไข่เล็กๆสามารถเป็นโอกาส 70% เวลาไปปล่อยสู่ทะเลมันเจริญเติบโตที่พี่น้องชาวประมงสามารถประกอบอาชีพได้ ประมาณ3 เดือนก็ประกอบอาชีพได้
คุณผู้ชมครับ จากความร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่าย จะส่งผลให้ลูกปูหลายรุ่นที่ได้ถูกปล่อยลงทะเล เป็นส่วนเติมเต็มความสมบูรณ์ทางธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน